สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอคุยในเรื่องของวิธีการเข้าสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับของตัวที่เป็นท่านผู้สอบบัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะวางแผนเข้า ทำการสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือปลายงวดระหว่างผู้สอบบัญชีกับผู้ประกอบการนะครับ วัตถุประสงค์ในการที่จะเข้าไปสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ ท่านผู้สอบบัญชีเองก็ต้องการความเชื่อมั่นนะครับ อย่างสมเหตุสมผลว่าความมีตัวตนนะครับของตัว สินค้าคงเหลือเนี่ยได้มีตัวตนสามารถที่จะเเห็นนะครับ สามารถที่จะนับได้สามสามารถที่จะดูสภาพนะครับของทรัพย์สินของสินค้าคงเหลือของแต่ละกิจการนะครับที่มีความแตกต่างกันเนี่ยว่ายังมีกรรมสิทธิ์นะครับยังมีการตีค่าราคา ยังมีการบันทึกบัญชีที่ถูกต้องครบถ้วนเป็นไปหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไป และประกอบกับการเปิดเผยในหมายเหตุประกอบงบการเงินในเรื่องนโยบายบัญชีต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวที่ผู้สอบบัญชีเนี่ยจะต้องมีการทำเข้าไป วางแผนในการ ตรวจนับ หลักการในการเข้าไปวางแผนในการตรวจนับก็คือหนึ่งนะครับพยายามที่จะวางแผนออกแบบวันนะครับใกล้ๆวันสิ้นงวดให้มากที่สุด เพื่อจะได้ทำการ reconcile หรือกระทบยอดให้น้อยที่สุด ขณะเดียวกันเนี่ยบางธุรกิจก็ไม่เปิดโอกาสให้ให้ให้ ก็เรียกอะไรอ่ะให้ระยะเวลาก่อนและหลังมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะใช้วันสิ้นงวดเลยนะครับ ในตัวที่พอเรานัดวันเสร็จนะครับในการวางแผนระหว่างผู้เข้าสังเกตการตรวจนับเนี่ย กับเจ้าหน้าที่ของบริษัทก็จะมีฝ่ายบัญชีนะครับที่เป็นตัวแทนแล้วก็ฝ่ายที่เป็น คลังสินค้าหรือเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่สามารถเข้าใจในตัวรหัสของสินค้าในตัวความมีตัวตนของสินค้าในการ มีความรู้คุณลักษณะสมบัตินะครับของสินค้าเพราะแน่นอนครับ เวลาเข้าไปตรวจเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูสภาพด้วยว่าสินค้าตรงนี้ยังสามารถที่จะพร้อมขายพร้อมใช้งานนะครับไม่เสื่อมค่าชำรุดเสียหายถ้าเกิดสินค้าที่มันบกพร่องชำรุดเสียหายเนี่ยต้องมีการแยกออกจากสินค้าดีเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ตอนที่มีการวางแผนเนี่ยก็ให้ประสบความสำเร็จก็ต้องมีการทำความเข้าใจนะครับว่าจะใช้ทีมของเอ่อกิจการลูกค้าเนี่ยกี่ทีมนะครับทาง auditor ผู้สอบบัญชีจะต้องใช้กี่ทีมนะครับแล้วก็มีการเตรียมตัวที่ดีนะครับมีการซักซ้อมมีการดูว่าณวันนั้นเนี่ยคนจะขจัดในเรื่องของการ movement สินค้าที่มีการเคลื่อนไหวณวันนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวสินค้าในจำนวน มากๆหรือมีการเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคต่อการตรวจนับคงเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องมีการวางแผนร่วมพอเราได้ผลการตรวจสอบมาแล้วเราก็ต้องมากระทบดูนะครับว่าของจริงนะครับกับตัวเลขทางบัญชีมีความแตกต่างกันไหมถ้ามีความแตกต่างนะครับก็จะต้องมาหาสาเหตุว่าความแตกต่างตรงนั้นเกิดขึ้นจากอะไร แล้วเมื่อเราได้ทราบสาเหตุแล้วก็ทำการปรับปรุงให้ถูกต้องอันนี้เป็นวิธีการที่ดีนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ